24 ชั่วโมงในเกม King Legacy สำหรับการตีแชงคูสครั้งแรกของผมไปดูกันเลย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ผมก็ขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วไปดูกันเลย เปิดคลิปมาผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาสุ่มผลดูดีกว่าทุกคนเผื่ออาดัมของผมมันจะดวงดีบ้าง ขอผลมังกรหน่อยเถอะผมอยากได้ผลมังกรจริงๆ มาดูครับผมว่าอาดัมของผมมันจะได้ผลมังกรหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมได้โอ้โหเดี๋ยวนะ มันก็เกลือเกินแล้วก็ผ่านไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวนะโอ้โห ไม่มีสีแดงเลยสีเขียวล้วนๆโอ้โห เกลือเกิน และตอนนี้อาดัมของผมมันก็ได้ผลมาเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนว่าอาดัมของผมมันได้ผลอะไรบ้าง ผลที่ 1 ผมได้ผลทรายและผลที่ 2 ผมได้ผลยาง และผลที่ 3 ผมได้ผลเงานะทุกคนโอ้โห อยากได้ผลมังกรแต่ก็ไม่ได้ และก็อยากได้หัวใจเธอด้วย แต่ผมก็ไม่ได้อยู่ดี หลังจากที่ผมทำการสุ่มผลเสร็จ ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกันเลยดีกว่าทุกคน ระหว่างที่ผมกำลังเดินทางมาฟาร์ม ผมก็ได้เจอกับแม่สาวน้อยผมสีฟ้าที่หน้าตาโคตรน่ารัก ถูกใจอาดัมซะเหลือเกินเฮ้ยเดี๋ยวนะ แม่สาวน้อยขอเบอร์หน่อยสิ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน มันแม่สาวน้อยคนนี้เขาจะเป็นผู้ฝึกวิชานะ โอ้โห เดี๋ยวนะไหนก็ไหนๆแหละ ผมก็ไม่รอช้าทำการฝึกวิชากับแม่สาวน้อยผมสีฟ้าหน้าตาโคตรน่ารัก เขาบอกว่าให้ใช้กด skill F นะทุกคน มาลองกันเลยว่ามันคือวิชาอะไร โอ้โห เดี๋ยวนะทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน วิชานี้เขาเรียกว่าวิชาโซใช่ไหมทุกคน โอ้โห เท่จริง และตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกทหารเรือ มาเลยเจ้าพวกทหารเรือจะสามารถชนะผลแสงผมได้หรือเปล่านะ เพราะว่าผลแสงของผมเนี่ยมันโคตรโกงเลยทุกคนดูดิ โอ้โห ผลแสงโคตรโหด และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล106 แล้วนะทุกคน โอ้โห ผลแสงนี่มันโกงใช้ได้จริงๆ ผลแสงที่ว่าแรงแต่มันคงจะไม่แรงเท่ากับเธอทิ้งผมไปในวันนั้น โอ้โห พูดมาแล้วมันก็เศร้า และผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล107 แล้วนะทุกคน ผมก็บอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าเจ้าพวกทหารเรือพวกเนี้ยมันไม่สามารถชนะผลแสงผมได้เลยสักนิด หลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาดูแผนที่อีกครั้งว่าผมต้องฟาร์มให้ถึงเลเวลเท่าไหร่ แต่เหมือนผมจะต้องฟาร์มให้ถึงเลเวล180 นะทุกคน โอ้โห อีกแค่ 70 เวลเท่านั้นผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักที รอผมยาวต้องใช้เวลา แต่ถ้ารอเธอกลับมาเนี่ยมันต้องใช้อะไร โอ้โห เฉียบ และผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกทหารเรือแบบนี้ไปเรื่อยๆ มาเลยเจ้าพวกทหารเรือ แกไม่สามารถชนะผลแสงผมได้หรอกนะ และตอนนี้ผมก็เลเวล111 แล้วนะทุกคน ระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่ดีๆ แต่เหมือนอยู่ดีๆแชงคูสจะเกิดซะงั้น เดี๋ยวนะ และผมก็ไม่รอช้าทำการมุ่งหน้ามาหาแชงคูสด่วนเลย โอ้โห ไว้เจอกันเลยแชงคูสอยากเจอมานานและแชงคูสเนี่ย มาดูกันเลยทุกคนว่าแชงคูสในเกมเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่า และผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ผลแสงผมเปิดไปก่อนเลยที่เขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ มาเลยแชงคูสผมจะสามารถชนะแชงคูสได้หรือเปล่านะ ระหว่างที่ผมทำการต่อสู้กับแชงคูสไปอยู่สักพักหนึ่งแต่เหมือนแชงคูสในเกมเนี่ยมันจะโคตรโหดเลยทุกคนดูดิโอ้โห ลุมกันขนาดนี้แต่ก็ยังไม่ตายแต่อยู่ดีๆผมโดน skill ของแชงคูสแค่ครั้งเดียวผมดันตายเองซะงั้นโอ้โหเดี๋ยวนะแชงคูสมันก็โหดเกินผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางมาแก้แค้นกับแชงคูสอีกครั้งมาเลยแชงคูสครั้งนี้ผมจะไม่ยอมแพ้แชงคูสโดยเด็ดขาดเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะแชงคูสระหว่างที่ผมทำการต่อสู้กับแชงคูสไปอยู่สักพักนึงแต่อยู่ดีผมก็ดันโดนแชงคูสฆ่าซะงั้นเดี๋ยวนะโอ้โหพลังของแชงคูสมันก็แรงเกินและตอนนี้คนทั้งเซิร์ฟก็ได้ทำการมารุมกับแชงคูสแล้วนะทุกคนแต่เหมือนแชงคูสเนี่ยมันจะโคตรโหดเลยทุกคนทั้งคนใช้ผลน้ำแข็งทั้งคนใช้ผลแสงโอ้โหแต่เหมือนแชงคูสมันจะไม่เป็นไรเลยทุกคนโอ้โหมันก็โกงเกินและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาต่อสู้กับแชงคูสไปโคตรนานเลยทุกคนวันนี้ผมจะสามารถชนะแชงคูสได้หรือเปล่านะเอาจริงนะทุกคนผมไม่สามารถเข้าใกล้แชงคูสได้เลยก็ว่าได้ผมเข้าใกล้ทีไรผมดันตายทุกทีโอ้โหโคตรแย่แต่เหมือนตอนนี้แชงคูสมันจะบาดเจ็บหนักสาหัสเลยก็ว่าได้อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นผมก็จะสามารถชนะแชงคูสได้สักทีมาดูกันเลยทุกคนว่าผมจะได้ดาบแชงคูสหรือเปล่าและในที่สุดตอนนี้แชงคูสมันก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแต่เหมือนผมจะไม่ได้อะไรเลยสักนิดโอ้โหเดี๋ยวนะใช้เวลาตีไปโคตรนานไม่ได้อะไรเลยเหรอเนี่ยอาดัมของผมโหไม่ได้อะไรและก็ไม่ได้หัวใจเธอด้วยโอ้โหเซ็งชะมัดเลยหลังจากที่ผมทำการต่อสู้กับแชงคูสเสร็จผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกับเจ้าพวกทหารเรือและตอนนี้ผมก็เลเวล112แล้วนะทุกคนและผมก็ไม่รอช้าทำการเร่งมือฟาร์มกับเจ้าพวกทหารเรือพวกนี้วันนี้ผมจะต้องเลเวล180ให้ได้นะทุกคนและผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักนึงและในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล120สักทีผมก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มสักทีนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าตรงนี้มันฟาร์มโคตรง่ายอะทุกคนผมใช้แค่2 skill เท่านั้นผมก็สามารถชนะเจ้ากัปตันเรือได้สักทีโอ้โหฟาร์มง่ายจริงและตอนนี้ผมก็ได้ทำการยืนฟาร์มแบบชิวๆเลยนะทุกคนโอ้โหยืนฟาร์มแบบชิวๆพ่นแซงมันโคตรโกงอะทุกคนตรงนี้มันฟาร์มโคตรง่ายผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล130แล้วนะทุกคนโอ้โหฟาร์มง่ายจริงหลังจากที่ผมใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็ไม่รอช้าทำการอัพค่าพลังเลยดีกว่าทุกคนอัพเลือดให้เป็น200และก็อัพผลปีศาจให้มันแรงๆกว่านี้จะได้ใช้ยิงแฟนใหม่ของเธอผมก็บอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าเจ้าบอสตัวนี้มันไม่สามารถทำอะไรผลแสงกับผมได้เลยสักนิดสงสัยผลแสงผมมันจะโกงเกินไปนะทุกคนและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล141แล้วนะทุกคนอีกแค่4เวลเท่านั้นผมก็จะได้ย้ายที่ฟาร์มสักทีไหนๆก็ไหนๆแหละผมก็ไม่รอช้าทำการอัพค่าพลังกันดีกว่าทุกคนอัพผลปีศาจรัวๆรับรองได้เลยผลปีศาจผมต้องแรงกว่านี้และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล145แล้วนะทุกคนจะได้ย้ายที่ฟาร์มสักทีและตอนนี้ผมก็ได้ย้ายที่ฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่เหมือนผมจะได้เจอกับมอร์แกนใช่ไหมทุกคนคนที่ใช้มือขวานใช่ไหมโอ้โหมาเลยจะสามารถชนะผลแสงผมได้หรือเปล่าและผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ลูกเตะความเร็วแสงของผมเปิดไปก่อนที่เขาบอกว่าเปิดก่อนได้เปรียบแต่เหมือนบอสตัวเนี้ยมันจะไม่โหดสักเท่าไหร่นะและผมก็สามารถชนะได้แบบชิวๆโอ้โห ผลแสงของผมนี่มันโกงจริงๆผมก็บอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าผลแสงของผมเนี่ยมันแรงได้ใจจริงๆแรงได้ใจจริงๆแรงได้ใจแต่ไม่ได้ใจเธอเฮ้ยเดี๋ยวนะพูดมาแล้วมันก็เศร้าและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล150แล้วนะทุกคนอีก30เวลเท่านั้นผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักทีและผมก็ได้ทำการยืนฟาร์มแบบชิวๆเลยก็ว่าได้นะทุกคนและผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล152แล้วนะทุกคนระหว่างที่ผมกำลังทำการฟาร์มไปอยู่ดีๆผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่อยู่ดีๆเขาได้บอกว่าเขาเป็น FC ผมซะงั้นโอ้โหขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณจากใจจริงและตอนนี้ผมก็ได้เดินทางที่จะไปลงดันนะทุกคนผมก็ได้บอก FC คนนี้ว่าช่วยผมลงดันหน่อยแล้วกันและเขาก็ได้ตอบตกลงมาดูกันเลยทุกคนว่าผมจะสามารถลงดันชนะได้หรือเปล่าและตอนนี้ผมก็ถึงที่ลงดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนและผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าหลายคนระหว่างที่ผมกำลังจะทำการลงดันผมก็ได้เจอกับชายแปลกหน้าที่เขาแต่งตัวได้แบบโอ้โหพอเมนแล้วผมอดคำไม่ได้จริงๆนะทุกคนเดี๋ยวนะเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอทำไมเขาถึงใส่ยกทรงด้วยกางเกงในก็สีชมพูเดี๋ยวนะตอนนี้ผมก็ถึงที่ลงดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนผมก็ไม่รอช้าทำการใช้ skill ของผลแสงผมจัดการกับเจ้าพวกทหารเรือพวกนี้แต่ที่จริงนะทุกคนผมคิดว่าการลงดันในเกมเนี่ยมันจะง่ายนะทุกคนแต่มันโคตรยากอะทุกคนด่านแรกมันก็เล่นซะผมเกือบตายโอ้โหเดี๋ยวนะสงสัยผมคงจะอ่อนแอเกินไปและตอนนี้เราก็ชนะด่านแรกได้แล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ถึงด่านที่2เป็นที่เรียบร้อยมาดูกันทุกคนว่าพวกเราจะสามารถชนะด่านที่2ได้หรือเปล่าผมก็ไม่รอช้าทำการชาร์จ skill ของผลแสงผมจัดการกับเจ้าพวกทหารเรือแต่เหมือนเจ้าพวกเนี่ยมันจะไม่รู้สึกกับพลังของผลแสงผมเลยสักนิดเดี๋ยวนะสงสัยผมคงจะอ่อนแอเกินไปนะทุกคนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยและตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาลงดันไปสักพักนึงแต่ผมก็ต้องบอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าด่านลงดันนี่มันยากจริงและในที่สุดผมก็ตายเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหลงดันที่ว่ายากและแต่การที่ทำให้เธอกลับมารักผมได้เนี่ยมันยากมากกว่าเฉียบเหมือนตอนนี้จะเหลือแค่ชายแปลกหน้าแค่2คนนะทุกคนมาดูกันทุกคนว่าเขาจะสามารถชนะด่านลงดันได้หรือเปล่าผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนการลงดันอ่ะมีเผ่าคนยักษ์ด้วยเหรอทุกคนโอ้โหเท่จริงทุกคนดูดิเผ่าคนยักษ์โอ้โหนึกว่ามนุษย์ไททันตอนนี้จะเหลือแค่ชายแปลกหน้าแค่คนเดียวนะทุกคนชายแปลกหน้าที่เขาใช้ผลแมกมานะทุกคนแต่เดี๋ยวนะทุกคนที่จริงผมคิดว่าในเกม King Legacy เนี่ยการลงดันเนี่ยมันจะมีแค่5ด่านเหมือนกับ Blox Fruits นะทุกคนแต่มันไม่ใช่นะทุกคนโอ้โหมันมีตั้ง30ด่านโอ้โห เดี๋ยวนะมันจะลงดันอะไรยากเกินแล้วก็ได้ใช้เวลาลงดันไปสักพักหนึ่งมาดูครับผมว่าเขาจะสามารถชนะด่านลงดันได้หรือเปล่าและตอนนี้ก็ถึงด่านที่30เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนด่านสุดท้ายงั้นหรือและชายแปลกหน้าคนนี้เขาได้ทำการต่อสู้กับบอสไปสักพักหนึ่งแต่ผมก็บอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าบอสตัวเนี้ยมันเลือดโคตรเยอะทุกคนและชายแปลกหน้าคนนี้เขาได้ทำการต่อสู้แล้วต่อสู้อีกต่อสู้แล้วต่อสู้อีกต่อสู้แล้วต่อสู้อีกเขาได้ทำการต่อสู้ไปสักพักหนึ่งและในที่สุดตอนนี้ชายแปลกหน้าคนนี้ก็สามารถชนะได้สักทีโอ้โหไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยชายแปลกหน้าคนนี้หลังจากที่ผมลงดันเสร็จก็เหมือนผมจะได้มา5มานีกับเงินอีก1ล้านนะทุกคนโอ้โหได้โคตรเยอะทุกคนแต่ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางกลับมาฟาร์มต่อกับเจ้ามือขวนและตอนนี้ผมก็เลเวล162แล้วนะทุกคนแต่เหมือนตอนนี้ผลแสงของผมมันจะโคตรแรงเลยทุกคนผมใช้แค่ skill X แค่ skill เดียวผมก็สามารถชนะเจ้ามือขวนได้แบบชิวๆโอ้โห ผลแสงของผมนี่มันแรงจริง ผมก็ไม่รอช้าทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ วันนี้ผมจะต้องเลเวล 180 ให้ได้นะทุกคน ผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักที และตอนนี้ผมก็ได้ใช้เวลาฟาร์มไปสักพักหนึ่งและตอนนี้ผมก็เลเวล 170 แล้วนะทุกคน อีกแค่ 10 เวลเท่านั้น ผมก็จะได้ไปจากเกาะนี้สักที แต่ผมก็บอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าไอ้บอสตัวเนี้ยมันไม่สามารถชนะผลแสงของผมได้เลยสักนิด โอ้โห สงสัยผลแสงผมมันจะแรงเกินไปนะทุกคน และผมก็ได้ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ และตอนนี้ผมก็เลเวล 175 แล้วนะทุกคน อีกแค่ 5 เวลเท่านั้นผมก็จะเลเวล 180 สักที และผมก็ไม่รอช้าทำการปิดฉากไอ้บอสตัวนี้ไปเลย และในที่สุดตอนนี้ผมก็เลเวล 180 แล้วนะทุกคน ว้าว จะได้ไปจากเกาะนี้สักที แต่ก่อนที่ผมจะไปเกาะต่อไป ผมก็ไม่รอช้าทำการอัพค่าพลังก่อนแล้วกัน อัพเลือดหน่อยแล้วกันทุกคน อัพเลือดให้เป็น 300 นอกนั้นอัพผลปีศาจรัวๆ แต่ก่อนที่ผมจะจบคลิปนะทุกคน ผมก็ไม่รอช้าทำการเดินทางไปสุ่มผลปีศาจดูดีกว่าทุกคน เพื่อผมจะได้ผลมังกรบ้าง และตอนนี้ผมก็ถึงที่สุ่มผลเป็นที่เรียบร้อย และผมก็ไม่รอช้าทำการสุ่มผลไปเลยนะทุกคน มาดูครับผมว่าอาดัมของผมมันจะได้ผลดีๆหรือเปล่า แต่ผมบอกได้คำเดียวนะทุกคน โอ้โห อาดัมโคตรเกลือทุกคน เกลือกว่าน้ำทะเลซะอีก โอ้โห มันก็เกลือเกิน ผมก็บอกได้คำเดียวนะทุกคนว่าอาดัมเนี่ยโคตรเกลือ มากับความเกลือเลยก็ว่าได้ อยากได้ผลมังกรแต่มันก็ไม่ได้อยู่ดี โอ้โห ดูดิ มันก็เกลือเกินงั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ